อืม
แซ่บมากๆเลยค่ะมาต่ออีกเรื่องนึงค่ะคุณขา
อ่ะ
ดิฉันว่าเรื่องนี้เธอรู้ดี
เรื่องนี้ผมรู้ดี
อา
<laughs> เรื่องนี้คือ่เป็นเรื่องของคู่จิ้นสายวายอย่างหนุ่มมิกนะฮะสาวภาพแล้วก็น้องเอิร์ธนะครับผมหนุ่มเอิร์ธอ่า จิรพัฒน์นั่นเองครับผมเออน้องเอิร์ธพีรพัฒน์นี่สองคนนี้เลย
ค่ะ
คนที่อยู่ด้านซ้าย คนอยู่ด้านซ้ายก็คือหนุ่มมิก คนที่อยู่ด้านขวาก็หนุ่มเอิร์ธสองคนนี้เนี่ยโด่งมาจากซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราเคยพูดกันไปว่าเป็นคู่จิ้นห้างแตก
นี่ ค่ะ ใช่
อ่าก็คือคู่นี้แหละเหมือนกัน ซึ่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าแฮชแท็กติดแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งข้ามคืน เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยครับผมเขาเรียกว่า
อืม
ได้ถ่ายภาพได้ได้ได้ถ่ายภาพภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพที่ หนุ่มมิกเนี่ยครับผมใส่เสื้อ คาร์ดิแกนมั้งสีสีขาวๆที่แบบแอบแหวกนิดนึง ถ้ามีภาพออกมาจะได้เห็นเป็นแหวกแหวกนิดนึง มีคลิปอาจจะเปิดคลิปก็ได้นะฮะมีเป็นเป็นภาพนั้นซึ่งอยู่ๆปุ๊บได้โพสได้แป๊บเดียว ภาพนั้นก็หายไปคุณปูน
ค่ะ ทำไมอ่ะหายไปทำไมอ่ะ
อ่ะเนี่ยน้องคือจริงอันนี้คือภาพคลิปวิดีโอคลิปวิดีโออันนี้เนี่ยก็โพสต์ออกมาได้ใน Instagram แป๊บเดียวเหมือนกัน แล้วก็หายไป แล้วก็ภาพนิ่งอีกภาพนึงอ่ะที่เป็นภาพแลบลิ้นอ่ะก็หายไปเหมือนกัน
เออ ทำไมล่ะ
เออก็เลยเกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าเอ่อเอิร์ทมิกกับรูปที่หายไป เออแล้วทุกคนก็ไปสืบไปสืบไปสืบมาปุ๊บเหมือนกับว่าหนุ่มเอิร์ธเนี่ยเอ่อเคยเคยพูดไว้ว่าอ่ะห่วงน้องมันโป๊นะจำได้ไหมคนที่ที่เราเคยเราเคยไปสัมภาษณ์คุณคุณพี่คุณเอิร์ธ
จำได
เอ้ อ
โป๊หนึ่ง
น้องเอิร์ธก็จะบอกว่าไม่เอานะแหวกเยอะไปมันโป๊นะครับในในส่วนของคมชัดลึก เป็นจะได้เป็นครับหลังจากอันนั้นแหละครับทำให้เทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยโอ้โหทั้งแฟนคลับชาวไทยแฟนคลับชาวต่างชาติก็แห่เอาภาพของน้องๆทั้งทั้งคู่เนี่ยมาเขาเรียกว่ามาโพสให้หายคิดถึงว่าเอ๊ะยังไงกันแน่นะคู่นี้นี่ก็ทำตอนแรกก็ติดเทรนด์แล้วรอบนึงหลังจากนั้นปุ๊บหนุ่มมิกก็ออกมาโพสใน ใน Twitter ตัวเองเหมือนกันว่าอ่ะเข้าไปฟังเพลงใน Clubhouse สักแป๊บนึงเขาใช้อักษรย่อนะคอควายกับพอนฮูกอ่าหลังจากนั้นปุ๊บแฟนๆก็ตามเข้าไปดูใน Clubhouse ห้องที่หนุ่มมิกกับเอิร์ธเนี่ยอยู่นี่
ค่ะ
พอห้องหนุ่มมิกหนุ่มเอิร์ธอยู่ปุ๊บ แฟนๆก็แคปมาอีกว่ามิกเอิร์ธหนีไปอยู่ Clubhouse หายไป Clubhouse นี่เองอะไรเงี้ยอืมคือเป็นอาการเอาภาพ
อื ม
moment น่ารักน่ารักของคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่เนี่ยครับที่เรียกว่าโด่งดังนะครับตามคู่จิ้นหลายๆคู่มาณตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกไปว่าน้องๆออกอีเวนต์ปุ๊บก็ห้างแตกไปเรียบร้อยจะทำอะไรก็โอ้โหแฟนคลับให้การตอบรับดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวอืมทำให้เกิดแฮชแท็กข้ามวันข้ามคืนตอนนี้เนี่ยก็ยังก็ยังเขาเรียกว่ายังรีทวิตกันอยู่ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยนะครับอยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับในเว็บไซต์คมชัดลึกของเรานี่ขายของขายของ
ค่ะ